สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ด้วยกันในงาน Commart Bright สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ และก็ที่บูธของ MSI นั่นเอง งานนี้นะคะเราจัดกันมาตั้งแต่ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็จัดยาวเรื่อยมาจนถึงในวันนี้ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนั่นเอง ในงานบอกเลยว่าคุณจะได้พบกับโปรโมชั่นดีๆ กับบูธของ MSI อย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ด้วยกันภายในบูธของ MSI นะคะก็จะมี dealer ของเราค่ะ เริ่มต้นนะคะที่ Top Computer นะคะแล้วก็ dealer อื่นๆ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะก็จะเป็น dealer ของเราเหมือนกันค่ะ จาก Banana ก็จะมีโปรโมชั่นเหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีซีรีส์ต่างๆนะคะที่นำมาจัดโปรนะคะสตาร์ทเริ่มต้นการ์ดจอบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ กับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ มาพร้อมกับแรม สิบหก กิกด้วยนะคะในราคาเพียงแค่ประมาณ สามหมื่น กว่าๆเท่านั้นเองค่ะ มาทางด้านนี้กันนะคะก็จะอยู่ด้วยกันกับ Advice ค่ะ ซึ่ง Advice วันสุดท้ายแล้วเขาจัดโปรกันด้วย นั่นก็คือสินค้านะคะที่เป็นตัวโชว์นะคะจะลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันค่ะ กระเถิบมาอีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราก็จะพากันมาที่ ไอ ที City นะคะสำหรับ ไอ ที City ตอนนี้ค่ะนะคะก็จะมีซีรีส์ใหม่ล่าสุด ซึ่งอีกสักครู่หนึ่งจะพาไปดูด้วยกับซีรีส์คาตานะนั่นเองค่ะ ก็จะจัดโปรเหมือนกันนะคะ แล้วก็ Modern สิบสี่ ก็มีอยู่ที่ ไอ ที City ด้วยเหมือนกันค่ะมาอยู่กันที่ เจ ไอ บี ตอนนี้ก็ลูกค้าแน่นอยู่นะคะ แต่ว่าก็จะมีในแต่ละซีรีส์ต่างๆเหมือนกันนะคะ ให้ได้เลือกรับกันกับโน้ตบุ๊กจาก MSI นะคะ แล้วก็จัดโปรพิเศษกันด้วยสำหรับของแถมที่ เจ ไอ บี เนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นด้วยเพิ่มเติมค่ะ มาอยู่ด้วยกันทางด้านนี้กันบ้างนะคะกับ Speed Gaming นะคะ ตอนนี้ Speed Gaming ก็จะเป็นสาย Creator Creation ต่างๆ ค่ะ เป็นตระกูล Productivity นะคะ แล้วก็จะมีซีรีส์ที่เป็น Gaming ด้วยเหมือนกันค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าเฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะคะ ที่มีโปรดีๆแบบนี้กับ MSI ค่ะ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะคะเป็นฝั่งทาง Component ค่ะ ก็จะมีตั้งแต่ Desktop นะคะ All in One ค่ะ แล้วก็หน้าจอมอนิเตอร์หรือว่าโซน ดี ไอ วาย ต่างๆ ทั้งหมดจะอยู่ด้วยกันที่นี่ อย่างเช่นตอนนี้ค่ะ พามาดูกับหน้าจอนะคะสุดพิเศษนะคะจาก MSI นั่นก็คือหน้าจอโค้ง curve นะคะกับหน้าจอพัน อาร์ ค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นตัว All in One ของ MSI ใครที่อยากจะได้ความหรูหราความ Luxury ประหยัดพื้นที่นะคะ วันนี้ที่ MSI เนี่ยก็จะมี All in One นะคะที่เป็น solution ใหม่ค่ะ ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์นะคะ และก็ประเด็นคือวันนี้เรามีโปรโมชั่นเยอะมาก ใครที่ตัดสินใจเลือก All in One จาก MSI นะคะ ก็จะมีของแถมเป็นชุดเซ็ตเลยทีเดียวตั้งแต่ตัวเมาส์คีย์บอร์ดกล้องนะคะ และยังมีไฟ light bar ให้อีกด้วยค่ะ และก็มาทางนี้ค่ะนะคะฝั่งทาง Component นะคะที่บอกเลยว่าเปิดตัวในไทยนะคะแล้วก็มาเข้ามาเพียงแค่ เก้าสิบ เครื่องในไทยเท่านั้นค่ะ กับตระกูล Maverick นั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะนะคะความสวยงามของเจ้าเครื่องนี้ที่มาพร้อมกับ power supply แบบจัดเต็มนะคะ เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง Overclock จากโรงงานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และตอนนี้เวลานี้เหลืออีก สิบ เครื่องสุดท้ายค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยากจะได้สิทธิพิเศษแบบนี้หรือว่าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ แล้วก็เครื่องที่บอกเลยว่าเป็น limited แบบนี้ต้องมาที่ในงานนี้ค่ะ กับในงาน Commart Bright ที่บูธ MSI ค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะจะพามาดูซีรีส์ล่าสุดที่ส่งท้ายในปีนี้ค่ะ นั่นก็คือตระกูลคาตานะซีรีส์นั่นเองค่ะสำหรับคาตานะซีรีส์นะคะเรียกว่าได้รับแรงบันดาลใจการออกแบบค่ะ กับอาจารย์ระดับตำนานที่ออกแบบตัวละครนะคะในเกมสามก๊กค่ะ นั่นก็คืออาจารย์นะคะซิโยชินางาโนะค่ะ แล้วก็นะคะจะมีการออกแบบการเดินเส้นสายของตัวเครื่องนะคะที่มีความสวยงามสไตล์แนวแบบดาบคาตานะ ไม่ว่าจะเป็นความเท่ความดุดันค่ะสำหรับในรุ่นนี้นะคะต้องบอกก่อนว่ามาพร้อมกับการ์ดจอนะคะ NVIDIA นะคะ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามพัน Series เน้นในด้านของการระบายความร้อนด้วยนะคะ มาพร้อมกับ Cooler Boost ไฟแล้วก็ Heat Pipe เอาไปอีก หก เส้น แต่ว่าที่พิเศษเลยค่ะ นั่นก็คือในส่วนของตัว Processor นะคะ กับในส่วนของ Intel นะคะ ตัว Gen สิบเอ็ด สามพัน Series ค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีมาพร้อมนะคะกับการให้คุณได้มาสัมผัสกับตระกูล จี พี หกสิบหก ตัว Leopard นั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนก็จะเป็นสไตล์แนวแบบ gaming นะคะ และก็อีกหนึ่งรุ่นค่ะที่อยากจะพามาดูกันกับสาย Creator นะคะ นั่นก็คือตัว Creator นะคะ แซด สิบหก หรือ สี่สิบหก นั่นเองค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะนะคะเป็นตระกูล Business Productivity ของเรานะคะตัวใหม่ล่าสุดค่ะ นั่นก็คือ Prestige สิบสี่ Evo นะคะที่เรียกว่ามีเทคโนโลยีจาก Intel เข้ามาร่วมด้วยนะคะเป็นสาย Business ตัวจริง และอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่อยากจะแนะนำกันค่ะ นั่นก็คือ Smith อี สิบสาม Flip Evo ค่ะ รุ่นนี้บอกเลยว่าล้ำมากๆ รองรับในส่วนของตัว Pen เอ็ม เอส ไอ แล้วก็เหมาะสำหรับนะคะงานจดบันทึกงาน present นะคะหรือว่าจะเป็นงานลายเซ็นต่างๆค่ะ แล้วก็นะคะเหมาะสำหรับสาย Business ตัวจริงค่ะ แล้วก็จุดนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญในงาน Commart นะคะนั่นก็คือเป็นจุดอัปเกรดนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแรมนะคะการ์ดจอหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการลงโปรแกรมนั่นเองค่ะจะมีฝ่ายเทคนิคคอยดูแลคุณค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดแลกรับของสมนาคุณสุด Exclusive จาก เอ็ม เอส ไอ นั่นเองค่ะ ใครที่ซื้อสินค้านะคะจาก เอ็ม เอส ไอ ไปก็จะได้รับนะคะในส่วนของตัว Exclusive Gift มารับได้ที่จุด Redeem ค่ะ และนี่ก็คือความ bright ค่ะ มันจ้าเสเหลือเกินภายในงาน Commart Bright สองพันยี่สิบเอ็ด ที่บูธของ เอ็ม เอส ไอ นั่นเองนะคะเอาละค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมานะคะ เจอเจอกันได้ใหม่ในปีหน้าอย่างแน่นอน จัดกันอย่างยิ่งใหญ่ทั้งโปรโมชั่น และก็กิจกรรมดีๆค่ะ ซึ่งสามารถติดตามวันและก็เวลาได้ในแฟนเพจ Facebook เอ็ม เอส ไอ Gaming ค่ะสำหรับตอนนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
Is this over? I'm scared to ask these questions, 'cause